ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมกำปั้นเกมเมอร์ XD นะ วันนี้ผมจะมาสุ่มผลโมจิกันเพราะดูเงิน ใช่ครับผมพอเจอเลยตอนนี้ จะสุ่มเลยละกันนะ เฮ้ย กดผิด ใช่ดิเราจะซื้อผล กดผิด ผลโมจิจะเท่ขนาดไหนนะ อยากรู้มานานละ เสียเงินทั้งหมด เพื่อผลโมจิ ผลเดียว เฮ้ย ผลโมจิ เย้ ลอง skill หน่อย อย่างเท่นี่ โอเค คลิปก็ต้องเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย คลิปนี้สั้นมาก คลิปนี้คลิปรวมผล คลิปนี้เป็นคลิปซื้อผลไงล่ะไอ้สั้น เดี๋ยวแกล้งคนอื่นแป๊บ <laughs> คนนี้เวลน้อยอยู่ เอาใช้ผลไฟเอา อีกตายซะ เอ้า ต้องเจอดาบ อยู่อะไรอ๋อเข้าใจละ โอเคครับ เดี๋ยวผม โอเคก็เท่านี้แหละ บาย เอ้า กดไม่ได้ อ้าวแป๊บนึงมันจะมีคน PVP กันครับ ห้าวนักเหรอ ห้าว คิดว่าเลเวลเยอะแล้วห้าวเหรอ ห้าวนัก เอ้ย เอาเรื่องวะ เอาเรื่องวะ อ๋อลืมไป ผมไม่ใช่สายผลวีซาเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนสายก่อนนะ เดี๋ยวผมฟาร์ม candy เมื่อกี้คนเมื่อกี้โคตรห้าวจะยังห้าวอีกคนหนึ่งยังห้าวเหรอจะห้าวเหรอจะห้าวเหรอห้าวนะยังจะชนะให้ได้ใช่ไหมห้าวยังไม่หยุดยังไม่ห้าวยังไม่หยุด มันก็รู้ครับว่า ผมเวลเยอะ มันก็ยังจะห้าวพวกนี้สายห้าวจริงห้าวนะเหรอเอาดิ เอาดิ เอาดิห้าวนักเหรอห้าวนักเหรอเดี๋ยวเจ้าขนโมจิไปไม้พายโมจิ พุ่ง ยังไม่หยุดใช่ไหมโอเคมันหยุดละ คลิปก็ต้องเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย ผมได้ผลโมจิแล้ว